ชอบไหมเนี่ยงวดนี้เนี่ย
เขาเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ชอบมาก
ฝันว่าจับปลาแค่นั้นเอง
จับปลาจับ
จับปลาปลาอยู่ในรู
ฮะ
ปลามันอยู่ในรู
เอา
จับโอ้มีปลาหมอปลาช่อน
เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์หรือเปล่าอยู่ในรูเนาะ
ไก่คุมคุม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ จะมา เยี่ยมปู่ ฤาษีป้อมนะครับ
นะมาตรการมาก่อนนะ
คิดถึงท่าน คิดถึงท่านแล้วก็เลยมานะครับคุณชมมาแล้วก็ฝนตกนะครับ มากับท่านมหาเขตท่านก็มาด้วยนะครับ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีป้อมนะครับอยู่สุรินทร์นะครับ มาเยี่ยมครูบาอาจารย์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ฤาษีเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเนาะ
โอ้ยไปหาพูดมันจะบาป
ฤาษีโกยฤาษีโกย
<laughs> โอ้สวัสดีครับปู่ครับ
ครับผม
เห็นแล้วปู่ฝันดีปู่บอกฝันแม่นมากเลยฝันฝันดีมากงวดนี้เอ้ยไม่ใช่งวดนี้ละ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> ดีแล้วปู่ฝันได้ปลา
กูเพิ่งคุยไป กูเพิ่งคุยไปในคืนนี้
ปู่เล่าความฝันให้ฟังหน่อยปู่ ฝันว่ายังไงปู่
ฮะ
ปู่ฝันว่า เรา
อ๋อ
เรา เอฟ ซี ฟังหน่อยปู่เพื่อเป็นแนวทาง
ก็
ความฝันเนาะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ประเทศไทยก็ยากทุกคนก็ยากก็อย่าไปหลงเชื่อหลายตามเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เรื่องหวยนะครับ เรื่องหวยนี่ถ้าเราไม่มีบุญกับมันเราก็ไม่ได้กิน อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางนี้ก็ ท่านมาท่านก็เลยถามความฝัน นะครับก็ไปลองคิดดูฝันว่าจับปลา จับปลาได้เยอะเยอะทั้งปลาช่อนปลาดุก ปลาหลด ก็ลองพิจารณาเอา
ฝันว่าจับปลา นะครับคุณผู้ชมนะครับ จับปลา
ดีนะปลาไม่บอกกี่ตัว
ตี ดีนะไม่บอกกี่ตัวนะเยอะ แต่เยอะนะปู อืม
แต่ละคน
เราไปนับเอาในหนองน้ำกันแล้วกันนะ
นะครับ นะครับก็ ไปตีเอาเด้อคุณผู้ชมนะครับนะส่วนมาก เอฟ ซี ก็ชอบตีอยู่แล้วนะครับจับปลาได้เยอะ
เอฟ ซี ชอบอยู่แล้วหวย
อะไรนะ
มันไม่รู้จะทำอะไรนะช่วงนี้ดวงใครดวงมัน
อืม
ใครดวงใครดีใครดวงใครนี่ก็ว่ากันไป
ครับถ้าจับปลานี่อะไรนะปู่ถ้าเคยได้เคย
ไม่รู้เหมือนกันไปตีเอา
ไปตีเอา
ตีความฝันให้เป็น
แต่ปู่มีโชคไหมเนี่ยงวดนี้เนี่ย
ฮะ
ปู่มีโชคไหมเนี่ยงวดนี้เนี่ย
เขาเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ชอบมาก
ฝันว่าจับปลาแค่นั้นเอง
จับปลาจับ
จับปลาปลาอยู่ในรู
ฮะ
ปลามันอยู่ในรู
เอา
จับโอ้มีปลาหมอปลาช่อน
เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์หรือเปล่าอยู่ในรูเนาะ โอ้
แน่นอน
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ปู นะครับนี่ปูกำลังแพ็คของนะครับ
ดีนะไม่บอกเจ็ดแปดหนึ่ง
โอ้ปูนะครับ อันนี้คือ
ขุนแผน
คุณแผนอ๋อปูจะ
แผนเมืองสุรินทร์
คุณแผนเมืองสุรินทร์ตัวนี่
ครับผม
ปูได้ขอส่งสัก อันหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมอยู่นะครับคุณผู้ชม
เอเอฟ ซี ก็เห็นนะ
เอฟ ซี เคยเห็นนี่นะครับคุณแผนเมืองสุรินทร์ทิศพันธ์ก็ได้ไปแล้วล่ะ
อ่า
ปูให้แล้วรอบหนึ่งไป เนี่ยปูนะครับ ปูส่งไปทางไหนนะปูนี่
พกมาด้วยอยู่
ไม่ ของท่านมหาเขต
โอ้ นี่นะ
พกมาด้วยอยู่นี่ที่
ครับ
โอ้ถ้าอยากได้ก็บูชากับท่านมหาเขตเด้อ
พระ
ท่านมหาเขตอยู่ด้วยกัน คือมาบอก <laughs> นะครับโอ้ท่านมีคุณแผนที่จะ แจก เอฟ ซี เยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่
ท่านท่านมีแผนไว้แล้ว
มีแผนไว้แล้วนะครับคุณแผนท่านมีแผนไว้แล้วโอ้สาธุ นะครับปู่ฤาษี
ไม่มีแผนไว้ว่าต้องไปนู่นไงไปพุทธไทยสงฆ์แล้วก็มานี่
ไหน เอามานี่อ๋อมานี่ก็ไปถวายระฆังด้วย ของนะครับก็ได้มาเยี่ยมครูบาอาจารย์นะครับ ฤาษีป้อมนะครับปู่เบอร์หนึ่งของ ประเทศไทยก็ว่าได้นะเก่งมากปู่โอ้นี่สวยงามเอ บ้านที่ทำอะไรบ้างนี่ปู่เนี่ยหอมมากเลย
โอ้เยอะ
เยอะ เยอะมาก
พูดเยอะมากว่านที่ทำเยอะ
คือกลิ่นหอมมาก
ทั้งว่านทั้งยา ทั้งเล่
ทั้งยา อ๋อ
เยอะเยอะกว่าร้อยแปดดิ
เกิน
เกินร้อยแปดเดียวปู่
เกินเกินร้อยแปด
เกิน
โดยเฉพาะข้างหลัง
และแล้วสิ่งหนึ่งที่ ที่เป็นวัตถุมงคลในประเทศไทยที่ไม่
ไม่อะไรปู่
ไม่มีใครมีมวลสารตัวนี้
ครับ
นี่น่ะ
ครับ
อืมแน่นอน
โอ
มีผมอยู่ที่เดียว
การัน
้มีที่เดียว
นี่ไอ้ที่คุยได้นะครับ
ตีได้ คุยได้การันตีได้
ไม่ได้
หนึ่งใน
เพราะว่า
การันตีได้
ประเทศไทย
ผมใช้ ดอกของตะไคร้บ้าน
ดอกของตะไคร้บ้าน
อ่าคนที่ถ่ายผมเคยเห็นไหม ดอกตะไคร้บ้านนะไม่ใช่ดอกตะไคร้หอมนะ
ไม่ อ๋อขุมทรัพย์พญานาคไม่เคยเห็นเลยปู่
ไม่เคยเห็นหรอกครับบางคนเขาบอกว่าทางโบราณเขาบอกว่า ตายเกิดสองครั้งยังไม่เจอเลยบางคนเกิดมาก็ หกสิบปีเขาจะออกที่หนึ่ง ตะไคร้บ้านนะครับตะไคร้บ้านจะออกสีแดง
หอมมากเลย
เอ้ยสีขาว
หอมมากเลยเนี่ย
ตะไคร้บ้าน
ตะไคร้บ้าน
นี่แหละคือส่วนผสม
โอ
ซึ่งหล้วงปู่พรหมาเขมาจาโรเอาไปเลย
หลวงปู่ โอ้สาธุนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบเพื่อได้
ซึ่งหลวงปู่พรหมาเขมาจาโรท่าน้การันตีเลยบอกว่า
สาธุสาธุโอ
ดอกตะไคร้บ้านเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งกว่า ว่านดอกทองหรือว่านเสาหลงอีก
โอ
เพราะว่ามัน้เป็น มวลสารที่หายาก ไอ้ที่ผมตัดเห็นไหมที่ผมตัดเป็นเส้นๆที่อยู่ในขุนแผนนั่นแหละคือตะไคร้บ้าน
หายากมากปู่ตรงไม่
หายาก
ไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็น
ต้องมาเอาที่นี่
ต้องเอาที่นี่โอ้นี่เจอเส้นแล้วเห็นมันนะครับ นี่นะใช่ไหมฮะท่านมาเขตนี้เป็นเส้นเส้นออกมาใช่ไหมเนี่ย
เอาไปทีละกล่องทีละกล่อง
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าญาติโยม
ขุนแผนเสร็จขุนพัน
โอ้คุณพันคุณเสน
ไม่น่าคุยใครก็ติดไปหมดไอ้ยะ
โอ้โหนี่ครับ
เราเราติดเขาหรือเขาติดเรา
เราก็ติดเขาด้วยแหละ <laughs> ท่านมหานี่คือให้โยม ทำบุญใช่ไหม
ฮะ
อันนี้คือเอาไปที่สวนใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ไม่ให้เก็บไว้นั่น
เก็บไว้โอ
อื ม้
อะเป็นว่าถ้ามีวาสนาเป็นของใครก็คือเป็นของคนนั้นแหละ
ครับของจันพ่อมปีเท่าไหร่ก็เก็บ
ของของปู่นี่เก็บหมดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเขาดังมากกว่านี้เราจะเข้าตัวเข้าไม่ถึงตัว
โอ้ใช่ใช่
ต้องเก็บ
โอ้ย
แค่นี้ก็
ต้องสั่งสม
สู้หมาเขตไม่ได้
โอ้โหแค่นี้ก็เข้ามายากเลยขนาดเข้ามาฝนตกกั้นไว้เลยไม่ให้เข้านะ
เออ
ถ้าไม่ใจรักจริงๆก็เข้ายากนะ
ยังไปต้อนรับให้มาอีกไหมขนาดฝนตกนั่นนะ
โอ้โห อืม ปูไปเล่นฝนเมื่อกี้เน้นปูเล่นฝน
ใช่
เวลาฝนตกปูเล่นเลยบอก
เวลาฝนตกก็ลงไปเล่นฝน
โอ้เมื่อกี้นี้มาเห็นปูเล่นฝนนะครับไม่ได้ถ่ายภาพไว้
เออเขา ระดับ ระดับปู พุทธกงนาคราชนะ
อืม สาธุสาธุนี่ครับเป็นบุญวาสนาที่ได้เจอ ปู่นะปู่ฤาษีนะครับปู่ป้อมของเรานะครับคุณผู้ชมนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะจะให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ อาจจะคิดถึงปู่อยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกก็ดีโอ้ ได้ เห็นปู่กำลังทำงานอยู่นะครับมาเจอฝนตกท่านก็วิ่ง เล่นฝนนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยนะครับไม่เคยเห็นปู่ฤาษีเล่นน้ำฝนนะครับเพิ่งมาเจอ
คนบ้า คนบ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ ก็เลยทำเหตุบ้าบ้า
หนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์
โอ้ เสียดายถ่ายรูปไม่ทันเพราะว่า
คิดไม่ถึงใช่ไหม
คิดไม่ถึงเพราะว่า
คิดไม่ถึงว่าจะเจอคนแบบนี้
ครับไม่ได้ตั้งกล้องไว้เลยงั้นก็เสียดายมากเลย นะครับเดี๋ยวมาแล้วท่านบอกว่าฝันดีมากวันนี้นะครับฝันดีฝันว่าได้ปลา
ไม่เคยฝันแบบนี้สักที
บางที
ไม่เคยฝันหรอปู่
บางทีการตั้งใจแต่ไม่ได้การตั้งกล้องแต่บางทีการตั้งกล้องก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ อ๋อ
บางทีได้ตั้งใจและตั้งกล้อง
ในใจ
ปู่ก็บอกว่าไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลย
ก็ฝันก่อนพวกเธอมานี่แหละเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ก็ฝันโรท่านเนี่ย
ได้แล้ว
ฝันโร
ได้แล้ว
ได้แน่นอนนะ
ปู่ให้แล้ว
แต่วาสนาใครตีถูกไหม
อ๋อ จับเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ตีอันนี้
โอ้ตีแม่นนะ
ตีแม่นมาก
ปลาปลา
แล้วพอจะเป็นอาจารย์
ปลาก็แปด
ปลาสามประเภทไหมเมื่อกี้ปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรนะเมื่อกี้
ปรด
ปลาหลดนี่ไงสามคนมาไง
ปลาโด ปลาโลด
เออสามคนเนี่ย
โอ้
มาสามคนอีกเออ
มาสามคนอีกโอ้ยเนาะ เอาเป็นว่า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์หรือเจ็ดแปดศูนย์
ห้านิ้วจับปลา
ห้านิ้วจับปลาโอ้ตีตีลึกขนาดนั้นเลยบ่ โอ้ยแต่ไปถาม
มาด้วยกันนะไม่ถ้าตีมีลึกก็มาด้วยกันไม่ได้
ครับโอ้ตีลึกขนาดนี้ก็เดี๋ยวไปต้ม
ใช่ไหม อ่า
จับเสร็จแล้วไปต้มหม้อหม้อเบอร์อะไรอีกแล้ว
คนคนจะมากับมหาเขตได้ไม่ธรรมดานะ
ครับ โอ้
ห้าแปดศูนย์
แกเลือกเฟ้นนะคนขับรถให้แก
โอ้
คนขับรถธรรมดาขับให้แกไม่ได้มหาเขต
ไม่ได้ครับ ต้องคนมีเซนส์แล้วก็คนมี
ไม่ธรรมดานะแกเกจิระดับเกจิ สาธุ
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ โอ้สาธุสาธุนะครับครูบานะครับครูบาอ่านะครับ คุณแผนนะครับเขาเรียกชื่อคุณแผนอะไรนะ
คุณเพชรเมืองสุรินทร์
คุณแผนเมืองสุรินทร์โอ้
นี่ อันนี้รุ่นนี้คือขุนแผนผงพายช้าง
โอ้คุณแผนผงพายช้าง
ครับ
ช้าง
ผงพายช้างคือใช้ ช้างของตาพนมคือถ้าไม่มีช้างตัวนี้ ก็ไม่มีตระกูลยีรำ
อืม
คือแม่ดอกไม้ ฝังอยู่ในดินสิบเอ็ดปีครึ่งแล้วไม่เน่าไม่เปื่อย ผมเป็นคนไปขุดก็เลย ขออนุญาตไขของท่านมา
โอ
ทำเป็นวัตถุมงคลที่คนศรัทธาได้กราบได้ไหว้เป็น
้
อะไรก็อยู่ที่ความศรัทธานะครับ
อ
อืมื
ม
ถ้าเราสิ้นถึงความศรัทธาแล้วก็ยาก หนึ่งห้ามสงสัย ต้องศรัทธาอย่างเดียว
ครับถ้าสงสัยแล้วก็หมด
สงสัยก็หมด
ไม่ต้องสงสัยว่าทำมาจากอะไร
เออไม่ต้องไปสงสัย
ถ้าสงสัยก็สิ้นศรัทธาก็หมดไง
เออหมดเนาะ
เออ
อืมถ้า
หมด
เราต้องไม่สงสัยให้ศรัทธาด้วยปัญญา
ไม่ได้สง ครับไม่ได้สงสัยก็เลยไม่ได้อะไรเลย ครับ อันนี้ไม่ได้สงสัยเดี๋ยวปู่ก็ยึดคืนนะเนี่ยต้องรีบเอาเก็บไว้ก่อนแล้ว <laughs> ที่สงสัยอะไรเนาะนี่เนาะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับ ปู่ท่าน วัตถุของท่านนี่สุดยอดจริงๆนะครับที่ท่านได้ทำมาครับ ต้องยอมรับว่าครูบาอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหา โด่งดังเยอะนะครับก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเนาะเยอะมาก
ท่านท่านไม่เคยเรียกร้อง
ท่านไม่เคยเรียกร้อง
ท่านไปเป็นผู้ให้
ผู้ให้แล้วก็อยู่แบบ
เหมือนเหมือนกับให้ท่านมหาเขต
อืม อืมท่านนั่นท่านให้มันสาธุสาธุ เนี่ย
ขอบคุณมากขอ
โอ้
อ่าสา
ยพูดเป็นการ์ตูน
ท่านถวายมหาเขตนะครับคุณชมแล้วนี่ครับดู สาธุสาธุนะครับ
เอายกไปไว้ในห้อง
ขวดอะไรขวดอะไรดูดิ
นะ
ขวดอะไร
อืม
ขวดอะไรนั่นน่ะ
ไหนขวด
เพชรพันเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรพัน
ไหน
นี่ ลังอะไรเนี่ย
โอ้ ออกมา
ลังอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่แค่เลยนี่นี่
เฉยๆ
นี่แหละครับโอ้สองหนึ่งสี่ศูนย์
ห้า
เนี่ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สี่ศูนย์
หนึ่งสองสี่ศูนย์
หกสองห้า
ไหนหกสองห้ามี
แล้วกู
โอ้หกสองห้ามีเลยเลยหกสองห้าหนึ่งสองออกหลายที่นะหนึ่งสองอ่าโอเคครับเอาความฝันปูนี่แหละ
หกสองห้า
ท่านบอกว่าไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนจะไปเอาลืนเยอะ นะครับเยอะเนี่ย นะครับ เยอะนะครับ สาธุสาธุ ปูมีอะไรจะฝาก ลูกหลานปูไหมลูกศิษย์ลูกหาชมอยู่
ให้หลวงปู่ให้ธรรมะเนี่ย
ให้ปูให้ธรรมะสักหน่อยนะ
อืมถามแต่หวย
ช่องอะไร
คุมทรัพย์พญานาคหลวงปู่คุมทรัพย์พญานาคคุมทรัพย์พญานาค
ฮะ ก็วันนี้นะครับขุมทรัพย์พญานาค ก็เป็นสารถีให้มหาเขตก็เป็น เกจิดังในจังหวัดสุรินทร์องค์หนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ วันนี้ก็ได้แวะมาเยี่ยมก็ ขุมทรัพย์พญานาคใช่ไหมก็
ครับผม
สุรินทร์ก็ไม่ฝนไม่ตกมานานแล้วนะ อันนี้ไม่ชมกันนะครับ เมื่อวานนี้มีพระมาโอ้ยลมก็แรงมืดตึ๊บไม่ตก วันนี้ขุมทรัพย์พญานาคมาถึงบ้านผมฝนตกเลย ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับรู้ว่าทุกคนลำบาก แต่ถามว่า ผมอยาก ทุกคนพูดหลายๆอย่างในประเทศไทยในขณะที่มันเกิด ตอนนี้โรคโควิด สิบเก้า ไม่ใช่เป็นโรคของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นโรคของพวกเราทุกคน ที่ทำยังไง จะให้โควิด สิบเก้า ออกจากประเทศไทยและออกจากโลกไปเร็วๆก็อยู่ที่ดุลพินิจของพวกท่าน ถ้าถามว่า พวกเราลำบากไหมลำบาก ผมจะทิ้งติงตัวหนึ่งว่า ทำยังไง ประเทศไทยจะเปิดได้สวัสดีครับ
ครับสาธุสาธุแนวคิดของปู่นะครับสาธุสาธุนะครับ